ต่อมานะครับเป็นวิธีการกระจายแบบ Gumbel นะครับเป็นการเขาเรียกว่าการกระจายสุดขั้วในภาษาไทยนะครับ หลักๆของมันคือไม่ต้องไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ หลักๆของมันคือสมการนี้ จุดประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือการหาอัตราการไหลปริมาณฝนตกสูงสุดในรอบ T ปี ตัว T นี่เรากำหนดว่าเราจะเอากี่อยากรู้ที่กี่ปีล่ะ ว่ามันจะเกิดฝนตกสูงสุดเท่าไหร่นะครับ สมการเขาก็ได้มาจากการคำนวณจาก x bar นะครับ บวกกับ k คูณด้วยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของ x นี่เอง x เนี่ยมันคือข้อมูลเนี่ยเขาจะให้มาเป็นปีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปี 25 21 25 22 25 33 อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่ปี แล้วช่องต่อมาก็จะเป็นปริมาณฝนอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้ค่าปริมาณฝนแต่ละค่าเนี่ยมันก็คือค่า x นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เอามาทำหาค่า x bar ได้ หาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครสามารถใช้เครื่องคิดเลขเข้าโหมด stat ได้ ก็เข้าโหมดนั้นไปเลยนะครับ ก็มันจะได้ทั้งค่า x bar แล้วก็ได้ค่านี้เลย แต่ว่าถ้าใครทำตรงนั้นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็แทนค่าลงในสูตรนี้ก็ได้นะครับ โดยที่เราก็ทำการรวมช่องเนี้ย คือเราสร้างช่อง x ไปแล้วใช่ไหม x ก็คือปริมาณน้ำฝนใช่ไหม แล้วเราก็สร้างอีกช่องหนึ่งก็เป็น x ลบ x bar กำลังสองอย่างนี้ปุ๊บ ก็นำค่า x แต่ละช่องเนี่ยมาลบกับ x bar นะครับ x bar ก็ต้องมีค่าเดียวถูกไหม เป็นค่าเฉลี่ยของ x ทั้งหมด ปุ๊บก็ลบออกมาก็จะได้ค่าหนึ่งได้ค่าหนึ่งค่าหนึ่งจากนั้นซัมลงมาทั้งหมดก็จะได้เป็นซิกมาตัวนี้ โอเคไหม ตัว n นี่ก็จะเป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็ใส่ square root ทั้งหมดนี่ก็จะได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นเคลียร์ไป 2 ตัวนะ x bar กับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานได้แล้วนะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือค่า k ครับ ค่า k ตัวนี้มันก็คือ factor ความถี่นั่นเองนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 กรณี กรณีแรกนะครับ ในกรณีที่ข้อมูลเนี่ยมันมีไม่จำกัดนะครับ อย่างเช่นว่าค่า n เนี่ยมันมาก คำว่าไม่จำกัดของเขาก็คือข้อมูลมันมากกว่า 100 ค่าขึ้นไปนะครับ เราก็จะใช้ค่า k จากสมการนี้ คือตัวเนี้ยมันก็คือ yn bar นะครับ ตัวข้างล่างเนี่ยก็คือ sn แต่ในกรณีข้อมูลไม่จำกัดเนี่ยเขาจะหาเลขตายตัวมาให้แล้วว่าค่าเนี่ยมันจะได้เท่ากับ 0.577 นะ ส่วน sn เนี่ยมันจะได้เท่ากับ 1.2825 นั่นเองนะครับ แต่มันก็ยังติดอีกตัวแปรหนึ่งก็คือ yt นะตัวนี้เขาเรียกว่าค่าตัวแปรเปลี่ยนรูปเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้จะสามารถหาได้จากสูตรไหนก็ได้นะครับ ระหว่าง 2 สูตรนี้ ตัว t เนี่ยก็คือจำนวนปีที่เราอยากจะรู้ว่าในรอบกี่ปีเนี่ยจะเกิด จะเกิดอัตราฝนอัตราการไหลเนี่ยหรือปริมาณฝนสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ในรอบปีที่เราสนใจนี้ นะครับ ใช้สูตรไหนก็ได้ค่าออกมาเท่ากันแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะครับ พอได้ yt ตัวนี้ก็แทนกลับลงไปในสมการนี้จะได้ k พอได้ k ตัวนี้ก็แทนกลับลงไปในสมการนี้จะได้ xt นะซึ่งจุดประสงค์ของเราคือ xt ถูกไหม นะครับมาดูอีกกรณีหนึ่งค่า k นะก็อีกกรณีหนึ่งของค่า k ก็คือกรณีที่ข้อมูลมันจำกัดหรือ n น้อยกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับนะ100นะครับโดยค่า k จะเท่ากับสูตรนี้ yt ลบด้วย yn bar ส่วนด้วย sn นะครับ yt หาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ใช้สูตรนี้เหมือนเดิม ส่วน yn bar กับ sn เนี่ยจะดูตารางเอานะครับโดยที่ ตารางค่า yn bar เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่า n sn ด้วยก็เช่นกันขึ้นอยู่กับค่า n นะครับว่าจำนวนข้อมูลเนี่ยมันมีกี่ข้อมูล นะวิธีดูตารางนะครับก็อย่างเช่นสมมุติค่า n เท่ากับ22คุณก็ไปดูตรงนี้20ใช่ไหมตรงนี้2นะครับลากมานี่ลากมานี่ค่าที่จะใช้เป็น yn bar ก็คือค่านี้นั่นเอง ครับตัวเลขข้างบนคือหลักหน่วยตรงนี้ก็คือหลัก10ใช่ไหม นะจะเห็นว่ามันสิ้นสุดที่100นะครับ อันนี้ก็วิธีหา yn bar นะครับ ต่อมาก็เป็นวิธีหา sn ก็ดูที่ค่า n เหมือนเดิม นะครับ ว่าค่า n เนี่ยเป็นเท่าไหร่ข้างบนก็เป็นหลักหน่วยข้างล่างก็เป็นแนวตั้งก็เป็นหลัก10ใช่ไหมครับ อย่างเช่นได้สัก41อ่ะ41ก็ตรงนี้ใช่ไหมครับลากมาตรงนี้ค่าที่จะใช้คือ 1.1436 นั่นเองครับ ได้ sn ได้ yn แทนค่าลงไปครับแทนค่าลงไปไปหา yt มาจากสมการนี้ เลือกเอาสักอันหนึ่งนะครับใส่เครื่องหมายให้ถูกด้วยอย่าลืมลบตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แทนค่ากลับไปได้ค่า k k กลับมาแทนตรงนี้ก็จะได้ xt step มีประมาณนี้ ง่ายๆใช่ไหมครับ อย่างแรกหา x bar หาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับแล้วก็ไปเช็คว่า n เนี่ยมีกี่จำนวนแล้วก็ไปเลือกใช้วิธีหาค่า k จากนั้นแทนค่ากลับมา ก็จะได้ xt แล้ว นะครับ ตัวอย่างนะครับ เขากำหนดให้มีข้อมูลน้ำหลากในแม่น้ำสายหนึ่งนะครับมีอัตราการไหลสูงสุดรายปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 ถึงปีพ.ศ. 2537นะจงหาอัตราการไหลใน ที่รอบปีการเกิดซ้ำ100 ปีและ150 ปีโดยมีข้อมูลดังนี้ นะครับ วิธีอย่างแรกเนี่ย step แรกเราก็ทำการจัดเรียงข้อมูล ตรงนี้เนี่ยคือในตัวอย่างเขาทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าวิธีลงจุดนะกับวิธีกับ Gumbel เนี่ยยังไงมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเราจะทำแบบของ Gumbel ตัวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำมัน ตรง นี้ เราไม่จำเป็นต้องเรียงข้อมูลนะในของ Gumbel เรา ไม่ต้องเรียงอันนี้ด้วยปึ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยคือค่า x ใช่ไหมแต่อันนี้เขาหาอัตราการไหลดังนั้นตรงนี้ก็เป็นค่า q ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น q ลบ q bar ก็คือแทน x ด้วย q นั่นแหละนะครับยกกำลังสองนะครับช่องนี้ก็หามาก็จะได้ค่าเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับแล้วก็ซัมลงมาทั้งหมดจะได้ค่านี้นะครับ ตัวนี้คือ sum x ถูกไหม sum x ลงมา หารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือ27ก็คือค่าเฉลี่ยของมันนะครับ ก็จะได้เป็น x bar นั่นเอง นะวิธีทำ Gumbel หาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับก็นำค่านี้นะครับซิกมารวมทั้งหมดเนี่ยเอาไปใส่ตรงนี้นะครับ27คือจำนวนทั้งหมดของข้อมูลนะครับไปใส่ตรงนี้ลบด้วย1ใส่ square root ปึ๊บ ก็จะได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานมานะครับจากนั้นเราก็เปิดตารางนะครับว่า ที่เราต้องเปิดตารางเพราะอะไรเพราะค่า n เนี่ยมันมีข้อมูลจำกัดถูกปะมันต่ำกว่า100นะครับ มันก็มีค่า n เท่ากับ27 27ค่าเนาะนับมาแล้ว27ค่า ก็ไปดูว่า n 27เนี่ยมี yn bar เนี่ยเท่าไหร่นะครับ n 27 yn bar 20แล้วก็7ตัวนี้ 0.5332 นะครับก็มาใส่ตรงนี้ 0.5332 ไปดูตาราง sn ครับ ค่า n เท่ากับ27 20แล้วก็7นะครับ ถ้า sn ก็เท่ากับ 1.1004 คุณก็มาใส่ นะครับ พอคุณได้2ตัวนี้แล้วใช่ไหมตัวอีกตัวหนึ่งที่ยังติดอยู่ก็คือตัวแปร yt ตัวนี้ก็เลือกใช้สูตรเอาครับจะใช้ ln หรือใช้ log ก็แล้วแต่ถนัดแนะนำให้ใช้ ln มากกว่าเพราะมันเขียนน้อยกว่ากดเครื่องคิดเลขไวกว่านะครับ แล้วเราก็แทนตัว t ลงไปตัวนี้เนี่ยคือเราสนใจที่รอบปีไหนก็ใส่เลขรอบปีนั้นนะครับในตัวอย่างเนี้ยขอทำที่รอบปี50 20เพื่อที่จะเปรียบเทียบเป็นกราฟกับวิธีลงจุดว่าวิธี Gumbel เนี่ยมันแม่นยำมากกว่านะถ้าใช้วิธีลงจุดเนี่ยมันจะมีออกข้างเป๋ข้างบ้างนะครับแต่วิธี Gumbel เนี่ยจะแม่นยำ แต่จุดประสงค์จริงๆของเราในโจทย์ข้อนี้คือเราต้องการหา100ปีใช่ไหมกับ150ปี คุณสามารถแทนค่าตรงนี้เป็น100ปีได้เลยนะ เป็น100นะครับ100แบบนี้อันนี้ก็100 100นะครับถ้าคุณต้องการหา150ปีก็แทนตรงนี้150นั่นเอง150โอเคไหม จากวิธี Gumbel สามารถลงจุดในรูป หรือจะทำแบบเขาก็ได้นะครับก็คือ การหาที่ รอบ5ปี10ปี20ปีนะครับแล้วก็ไป mark จุดไว้3จุดนี้จากนั้นลากเส้นตรงนะครับ ลากเส้นตรงออกมาปุ๊บก็จะได้ ในช่วงเวลา100ปีตรงนี้กับ150ปีตรงนี้ นะครับ เอาตรงนี้อธิบายข้ามไปหรือเปล่า ตรง yt นี่ใช่ไหมใส่จำนวนปี ไปแล้วนะครับ ก็นำ yt ตัวนี้มาแทนค่าในสมการนี้ ก็จะได้ค่า k ออกมาถูกปะตรงนี้เรียกได้ factor ความถี่ factor ความถี่ออกมาก็ใส่ค่าตรงนี้ นะครับ ทั้งหมดกด sum รวมกันก็จะได้เป็น อัตราการไหลสูงสุดในรอบ 10 ปี ตรงนี้เขาใส่ 10 ปีเนาะ ตรงนี้ใส่ 100 ปีก็อัตราการไหลสูงสุดในรอบ 100 ปี นั่นเอง นะครับ จากในตัวอย่างก็ทำเป็นกราฟแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมลากเส้นตรงสีดำของ Gumbel ฮะ ลากเส้นตรงปุ๊บ 100 ปีมีค่าเท่าไหร่ก็ออกซ้ายนี่ เป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ เรื่องของความถี่เนาะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงความน่าเชื่อถือแล้วก็ factor ความปลอดภัย อันนี้นี่มีนิดเดียวก็อธิบายรวบไปเลยแล้วกันนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยคือพูดง่าย ๆเลยคือว่า มันมีโอกาสที่จะพังไหมว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเขียนสมการ มันก็สัมพันธ์กับโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือ P นั่นแหละ นะครับ ความเสี่ยงก็เท่ากับ 1 ลบกับ Q กำลัง n หรือ 1 ลบกับวงเล็บ 1 ลบ p กำลัง n นะครับ ตัว p ก็สามารถแปลงได้เป็น 1 ส่วน t ก็ได้ ในกรณีที่คุณมีค่า t เนาะไม่ต้องมาแปลงเป็นค่า p ก็ได้นะครับ สมการนี้ก็จะเป็นตัวคำนวณหาค่า r ซึ่งตัวนี้ คงไม่ต้องยกตัวอย่างเนาะก็แค่แทนค่าตัวเลขไปตัวเดียวเองก็จะออกแล้วอ้อตัว n นี่เป็นอายุการใช้งานของโครงการนะครับ เป็นจำนวนปี นะครับ ก็แทนค่าลงไปก็จะได้ค่า r ออกมาแล้วคำถามคือค่า r ตัวนี้มันบอกอะไรนะครับ อ่ะมันก็จะบอกหน้าตาแบบนี้ เขาจะเขียนเป็นที่อายุการใช้งานโครงการเนี่ย แต่ละอายุก็ 2 5 ปี 10 ปี 25 50 100 ปีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่รอบปีการเกิดซ้ำมันเกิดความน่าจะเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้เราก็ต้องไปหามาใช่ไหมครับ ว่ามันจะเกิดโอกาสที่มันจะเกิด ฝนเนี่ย ฝนที่เรารับได้เนี่ย เท่าไหร่ ฝนที่เรารับได้เนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดฝนตัวนั้นน่ะ มีความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะเกิดในรอบปีเกิดซ้ำเนี่ยกี่ปี ถ้ามันมี ยิ่งรอบปีการเกิดซ้ำเนี่ย มันยิ่งน้อยนะครับ ความน่าจะเป็นมันก็จะยิ่งมากใช่ไหม แต่ถ้ารอบปีการเกิดซ้ำเนี่ย มันยิ่งนานออกไปพันปีเกิดครั้ง ก็แปลว่าความน่าจะเป็นมันก็น้อยตามลงไปด้วย ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนกลับของเขาใช่ไหม1ส่วน t เท่ากับ 1 ส่วน p นะครับ P ก็เท่ากับ1 1ส่วน t เช่นเดียวกัน1ส่วน2เท่ากับ 0.5 ใช่ไหมครับ1ส่วน5เท่ากับ 0.2 ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็มาไอช่องนี้ก็จะเป็นค่า r เนาะ โดยค่า r พวกนี้เราก็จะมองเห็นแล้วว่า ค่าอันไหนที่มันมีความเสี่ยง น้อยมากๆก็อย่างเช่นอันนี้ ก็จะได้อายุการใช้งานโครงการเนี่ยอ้าว2ปีเนี่ย ใช้งานโครงการแค่2ปีก็จะมีความเสี่ยงเกิดอุทกภัยได้น้อยที่สุดนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องมาดูด้วยว่าเฮ้ย2ปีแล้วคุณต้องมาทุบทิ้งน่ะคุ้มเปล่า ครับคุณต้องสร้างใหม่ทุกๆ2ปีเนี่ยคุ้มไหมมีความคุ้มค่าแค่ไหนกับการที่ต้องเจออุทกภัยเนี่ยคุณต้องสร้างอะไรมาป้องกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็อยู่ในเรื่องของการออกแบบและอันนี้แค่ประเมินให้รู้เฉยๆว่ามันเสี่ยงแค่ไหนนั่นเองเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับในการสร้างโครงการ ทีนี้ มันก็จะมี ความสัมพันธ์อันนี้ก็จะมานำค่ากราฟข้างบนนะครับมาเขียนเป็นกราฟ เพื่อให้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงเนี่ยยิ่งรอบปีเนี่ยมันใกล้ อายุการใช้การที่ใกล้มากๆอายุการใช้งานเนี่ยยิ่งสูงมากๆยิ่งมีค่าเยอะเนี่ยความเสี่ยงก็จะยิ่ง เยอะขึ้นตามไปด้วยเห็นไหมพอกราฟมันจะวิ่งขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็คือรอบปีการเกิดซ้ำนั่นเอง นะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นความน่าเชื่อถือตัวนี้มันก็คือความสิ่งตรงข้ามกับความเสี่ยงนั่นเองนะครับความน่าเชื่อถือเนี่ยมันจะบอกประมาณว่า คุณควรจะสร้างโครงการนี้ดีไหมนะครับยิ่งมีค่าเยอะก็ยิ่งดีนะครับความน่าเชื่อถือเนี่ยได้มาจาก1ลบ r นั่นเอง คือ r เนี่ยมันเต็มที่ได้แค่1ใช่ไหม1คือเสี่ยง 100% นะครับดังนั้น r เนี่ยถ้าเสี่ยงน้อยนะครับความน่าเชื่อถือก็จะมีค่ามากนะก็คือเหมือนส่วนกลับกันนะครับต่อมาก็จะเป็นตัว factor ความปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็เหมือนในหลายๆวิชาที่เราเรียนกันมานะครับก็คือตัวออกแบบเนี่ยจะต้องตั้งไว้ข้างบนนะครับแล้วก็หารด้วยแรงที่มันเกิดขึ้นจริงตัวเลขที่ออกมาก็คือตัว จำนวนที่เราแบบแรงที่เราออกแบบให้รับไว้เนี่ยมันมีค่ามากกว่าแรงที่เกิดขึ้นจริงกี่เท่า ยิ่งมีค่าเยอะมันก็ยิ่งมั่นคงยิ่งปลอดภัยเยอะถูกไหม อันนี้ก็ ไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะใช่ไหมเพราะอันนี้ก็เรียนกันมาหลายรอบแล้วใช่ไหมตอนนี้ แล้วก็มีส่วนเผื่อความปลอดภัยก็เอาส่วนออกแบบมาลบกับ ส่วนที่คำนวณนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างนิดนึงเอาสักตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็เป็นสะพานแห่งหนึ่งคาดว่ามีอายุการใช้งาน 25 ปีนะครับ ได้รับการออกแบบขนาดของอัตราการไหลลอดสะพานที่รอบตัวนี้ก็เป็นตัว T ใช่ไหม ตัวนี้ตัว T ตัวนี้ตัว N นะครับ ขอให้หาความเสี่ยงและความน่าเชื่อถือ N 25 ปี T 100 ปีนะครับ ความเสี่ยงก็แทนค่าลงไปในสูตรนี้เลยนะครับ N 25 นะครับ T ก็ 100 กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้แล้วความเสี่ยงเท่านี้นะครับ ส่วนความน่าเชื่อถือก็เอา 1 ไปลบทศนิยมนะ ไม่ใช่ลบตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการคำนวณต้องใช้เป็นทศนิยมนะครับ1ลบตัวทศนิยมนี้ 0.222 นะครับ ได้ 0.778 นี่คือ ความน่าเชื่อถือ 77% คุณยอมรับได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นตัวประกอบการตัดสินใจ นะครับว่า 77% เนี่ยบอกว่าไม่พังนะครับ 22% บอกว่าเฮ้ยมีโอกาสนะ ดูดีๆนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อขอไข่นะครับ ถ้ายอมให้มีความเสี่ยง 10% เลย จงหารอบปีการเกิดซ้ำสำหรับการออกแบบอัตราการไหลลอดสะพาน คุณก็ใช้สมการเดิมครับ แทนค่าตัวนี้เท่ากับ 0.1 คุณต้องทำเป็นทศนิยมทุกครั้งนะ ทุกการคำนวณ ตัวเปอร์เซ็นต์นี้ต้องทำเป็นทศนิยมนะครับ ก็แทนค่าลงไปครับ อายุโครงการก็ต้องการใช้เท่าเดิมใช่ไหม 25 ปี นะครับ คุณก็แทนค่าลงไปตรงนี้ ก็จะเหลือตัวแปรเดียวก็คือตัว t ก็1ก็ก้อนนี้ย้ายมา ก้อนนี้ย้ายมาสิ ย้ายมาลบใช่ไหม ก้อนนี้ก็ติดลบ 2 ฝั่งตัวนี้ย้าย 25 มาใส่ square root 25 รากที่ 25 หรือใครกดรากที่ 25 ไม่เป็นก็วงเล็บอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายตัวนี้ แล้วก็1ส่วน25 แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นตัว t ออกมาแบบนี้